เทน้ำดำใส่ดวงมึงปุ๊บมีน้ำเทน้ำสะอาดใส่ดวงมึงแล้วมีน้ำจากวันนี้เป็นต้นไปสาธุกราบอาจารย์กับหนึ่งกับสองกับสาม ลูกศิษย์อย่างมึงต้องเจอเอียอาจารย์อย่างเงี้ยเอียอาจารย์ผู้พิเศษเนี่ยคนรักมึงมากพวกมึงเนี่ยต้องเป็นศิษย์เอก ศิษย์เพ้อเจ้อปัญญาอ่อนงมงายไร้สาระอย่างพวกมึงเนี่ยพวกนี้เขาชอบมาก กูบอกเลย ของแท้ คนแท้ไม่ท่อคนท่อไม่แท้ แต่ตัวว่าอาจารย์มึงตอนนี้เริ่มท้อแล้ว เริ่มท้อแท้แล้วดราม่าฉ่ำ เดินเปิดโปงฉ่ำโดนแหกฉ่ำ ว่าอาจารย์มึงเนี่ยเริ่มท้อเริ่มแท้แล้ว กูว่าตอนนี้กำลังดมยาหม่องตาลิงถือลูกท้ออยู่ กูว่า ชัวร์ แหกตาชาวบ้านเก่ง ปั่นกระแสเก่ง พูดว่าคนนู้นคนนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งรวยขึ้นเก่ง ลูกศิษย์ที่จะอัดคลิปจะต้องเป็นคนที่สำเร็จแต่อีกคนที่ไม่สำเร็จจะมาเล่าให้ฟังกูไม่อัดคลิป มึงสังเกตไหมเวลามันอัดคลิปอะ วันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ วันนี้นะครับลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยประสบความสำเร็จก็เลยมาขออาจารย์อาจารย์ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยจู่ๆก็มีคนมาทักอาจารย์วันนี้ว่าไงนะใครมานะจริงเหรอเขาประสบความสำเร็จจริงเหรอจริงเหรอเอาไปตามอาจารย์มาเอาทุกคนตามมานะเดี๋ยวอาจารย์ไปพาไปดูว่าวันนี้เขามาเจออาจารย์ด้วยเรื่องอะไรไหนจ้าวันนี้มาเจออาจารย์ด้วยเรื่องอะไรเอ่ย เหรอประสบความสำเร็จวันนี้ก็เลยเอาดอกไม้ธูปเทียนมาบอกมาขอบคุณอาจารย์ที่อาจารย์ทำให้ได้เงินแสนได้เงินล้านขอบคุณมากเลย อีกคนหนึ่งเดินมาเขามาทำอะไรเหรอเขาจะมาบอกเขาจะมาด่าอาจารย์เขาบอกว่าเขาไม่สำเร็จอะไรเลยเขาทำพิธีกรรมกับอาจารย์เขาอยากมาได้เงินคืน แต่เขาไม่ยอมเขาแบบว่าเขาไม่สำเร็จอะไรเลยทำพิธีไปเขาล่มจมเขาแย่เขาสูญเสียเงินทองมากมาย อ๋อไม่เป็นไรให้เขากลับบ้านไปเนาะ ให้เขากลับไปนอนที่บ้าน ฝันไปหลับฝันเอานะกูไม่คืนเงินมาหรอกกูได้เงินมาแล้วจะมาคืนเงินมาทำไมให้เขากลับไปบ้านจะไม่ต้องอัดวิดีโอนะ ทำไมคนแบบนี้มึงไม่ทำคอนเทนต์ไรสันดาน มึงทำคอนเทนต์เฉพาะคนดีๆทำไมล่ะ มึงต้องเอาคนแย่ๆมาทำด้วยสิมึงจะได้รู้สถิติไงว่าดีกับชั่วอะไรมันมากกว่ากันสำเร็จกับไม่สำเร็จอะไรมันเยอะกว่ากันแน่จริงมึงทำสิ มันทำให้มันครบทุกคนอย่ามาทำแค่คนสองคนในสันดาน ก็มึงเลือกเฉพาะคนที่มันสำเร็จ พอเวลามันฟังคนที่ไม่สำเร็จเป็นไงไม่ได้ละเอียดอาจารย์นี่อยู่ที่ไหนอะอยากไปหาอาจารย์จังเลยอาจารย์อยู่ที่ไหนอาจารย์เปิดเทวาลัยกี่โมงอาจารย์ทำพิธีกี่บาทอาจารย์ทำพิธีกี่โมง อาจารย์อยู่ที่ไหนอยากไปกราบอาจารย์สักครั้งหนึ่งในชีวิต นี่ไง ก็มึงเสนอแต่เรื่องดีๆอ่ะ มึงไม่เสนอหาเหวอะไรที่ไม่ดีเลยแน่จริงอีตัวอาจารย์มาทำสิเอาจริงเหรอ หนูไม่ประสบความสำเร็จเลยเหรอจริงเหรออุ้ยตายแล้วคนไม่สำเร็จกี่คนเนี่ยแสดงว่าพิธีกรรมเราใช้ไม่ได้นะเนี่ย เราต้องเลิกทำพิธีกรรมอ่ะทุกคน วันนี้มาทำพิธีกรรมกัน1,000 คน หลังจากนี้3 เดือนทุกคนไปตรวจสอบตัวเองนะใครดีขึ้นบอกอาจารย์ใครแย่ลงบอกอาจารย์แล้วมานั่งจับ KPI กันว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์จาก1,000 คน 100% ดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์โอเคดีขึ้น 5% ชิบหาย 95% อาจารย์ขอลาก่อนนะจ๊ะอาจารย์ขอปิดสำนักเพราะอาจารย์ทำพิธีแล้วชีวิตลูกศิษย์ไม่ดีขึ้นเลย พังชิบหายกัน 95% ดีขึ้น 5% แสดงว่าพิธีกรรมใช้ไม่ได้ อาจารย์ขอตัว bye bye ลาก่อนส่วนเงินอาจารย์ไม่คืนนะจ๊ะอาจารย์จะเอาไปคิดแผนการตลาดในการจะมาหลอกพวกมึงใหม่ว่าพวกมึงจะทำพิธีกรรมอะไรแล้วพวกมึงจะมาเชื่อกูเหมือนเดิม อาตบมือ อตีละครัง พิธีหน้าเจอกันใหม่นะจ๊ะไอ้พวกโง่ทั้งหลายพิธีนอกหน้าเจอกันใหม่จ้าบูชาอะไร ไม่สู้บูชากูจ้า จะบูชาอะไรก็แล้วแต่ไม่รวยเท่าบูชากูจ้า จะสำเร็จอะไรก็แล้วแต่จะไม่สำเร็จเท่าบูชากูจ้า ตีละครัง กูไม่รู้จะสรรหาอะไรมาพูด กูไม่รู้จะสรรหาอะไรมาด่า อีตัวอาจารย์เองอะกูก็ด่าส่วนหนึ่ง แต่อีลูกศิษย์เนี่ยกูจะด่ามากที่สุดเพราะอีพวกโง่ เตือนแล้วไม่ฟังพูดแล้วไม่ตื่น ไม่ตื่น กูพูดเรื่องนี้มาตลอด3 ปีเต็ม ไม่มีใครจะฟังฟังอยู่ไม่กี่คนกี่กลุ่มกี่ก้อน กูเตือนไม่ฟังโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก อาจารย์ฉันของแท้ อาจารย์ฉันไม่มีวันที่จะทำกับฉันไม่ดีอาจารย์ฉันไม่มีวันหลอกฉันเพราะฉันเช็คแล้วอาจารย์นี้ของแท้ ฉันยอมกราบฉันยอมไหว้อาจารย์ของฉันคือที่หนึ่งอาจารย์ของฉันคือที่สุดไม่มีใครสุดกว่านี้นอกจากอาจารย์ฉัน เป็นยังไงล่ะอาจารย์มึงอะ ตื่นไหมล่ะ บูชาเบียร์ค่าครูเท่าไหร่เบียร์ขวดจะเท่าไหร่รู้ทุกวันนี้70 80 100กูไม่รู้กูไม่ได้ซื้อมานานหลายสิบปีแล้ว ขวดเท่าไหร่กูก็ไม่รู้เหมือนกันลองไปบูชามันดูนะมึงจะเสียตังค์เท่าไหร่ มึงจะบูชาหาอะไรไม่สู้บูชาคุณพระพุทธเจ้า ไม่สู้บูชาคุณพระธรรม ไม่สู้บูชาคุณพระสงฆ์ จำไว้นะจ๊ะแล้วก็ไม่ต้องมาบูชากูจ้ะเพราะกูไม่เปิดให้ใครมาบูชากู จำไว้นะจ๊ะกูไม่เคยให้ใครมาบูชากู ไปดูดวงมาเขาบอกจะรวยพรุ่งนี้รวยจริงไหมครับอาจารย์ มึงก็นอนอ้าหอยรอเลยเอาพัดลมเป่า รอเงินเข้า รอเงินคานเข้าหอยลองดูสิมันจะเข้าไหม อาจารย์พูดไม่เพราะไม่เพราะยังไงวะหอยไม่เพราะยังไงมึงไม่เคยเรียกหอยไงหอยจุ๊บหอยแครง หอยแมงภู่อ่ะกูเห็นคนมันขายรถกับข้าวมันยังพูดเลยหอยแมงภู่หอยแครงหอยแมงภู่อะไรน่ะกูเห็นมันพูดไม่เห็นติดคุกไม่เห็นผิดกฎหมายก็ประกาศไปไม่เห็นมีใครมาด่าว่าผิด ถ้ากูพูดอีกคำหนึ่งนะไม่ควรจะพูดกูใช้คำว่าหอยนี่กูเลี่ยงเต็มที่แล้วนะ ถ้ากูหอหีบเหมือนเกินเหมือนการตัดออ่างยอยักษ์ออกแล้วเติมสระอีเข้าไปเนี่ยมึงจะยิ่งกว่านี้นะมึง กูนี่จะป้าอ้วนหอป้าอ้วนสองเลยนะ สงสารคนถามถามดีก็โดนด่าไม่รู้ถามยังไงให้ถูกใจคนตอบไม่มีจ้ะ ทุกคำถามโดนด่าหมดใจสันดาน ไม่อยากด่าไม่อยากโดนด่าไม่ต้องถาม เรื่องเยอะ จะต้องให้กูมานั่งเอาใจมึงหรือไง อ๋ออาจารย์เบอร์เต้นเหรอ เธอเราขอเอาหน้าเธอมามโนภาพตอนช่วยตัวเองได้ไหม ถ้าเขาบอกว่าอนุญาตอ่ะมึงก็เอาไปจัดการให้เต็มที่เพราะมึงขออนุญาตเขาเรียบร้อยแล้ว มึงไปขอไอ้นี่ก็ได้ไอ้อะไรวะรถพุ่มพวงอ่ะชื่ออะไรวะกูลืมอีกแล้ว ป้าอะไรนะ ดูสิกูลืมชื่อเขาได้ยังไงเนี่ยป้า อะไรวะ ไพลินแก้วเมืองอ่ะมัน ชื่ออะไรวะชื่อเล่นมันอ่ะ ป้าอ้วนกูก็จำชื่อไม่ได้ดูสิป้าอ้วนป้าอ้วน อันนั้นมึงก็ไปติดต่อป้าอ้วนบอกขอเอาหน้าป้าอ้วนไปปัดว้องได้ไหม ลองไปขออนุญาตเขาดูถ้าเขาอนุญาตก็เอา ได้เหรอได้สิทำไมจะไม่ได้ก็มึงขออนุญาตแล้ว ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความยินดีและเต็มใจมึง มึงจะเอากับใครมึงต้องขออนุญาตเจ้าของเขาขออนุญาตเจ้าตัวเขาถ้าขออนุญาตคือจบได้เลย ถ้าเขาไม่อนุญาตมึงทำไม่ได้มันเป็นมโนกรรมเลยมึงไปเท่ากับไปละเมิดเขาทางใจเรียบร้อยแล้ว มันเป็นมโนกรรม จะรู้จักปัดวองได้กูเคยไปอยู่เหนือมาทำไมกูจะไม่รู้ล่ะ อาจารย์บางคนถือศีลสวดมนต์เวลาด่าคนหยาบมากนี่จะอยู่หรือเปล่าเขาบอกสวดล้างได้ล้างไม่ได้จ้ะ ช่วงเวลาที่เขาทำวจีกรรมเขาก็ต้องได้รับผลของวจีกรรม ยิ่งเขามีเจตนาประทุษร้ายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เขาด่า นั่นแหละวิบากกรรมจะตกแก่เขา ล้างบาปไม่ได้จ้ะ มาบอกให้มันย้ายศาสนานะ อยากล้างบาปไปล้างอยู่ศาสนาอื่นแต่สุดท้ายก็ล้างไม่ได้หรอก ใครกระทำกรรมใดไว้ต้องได้รับผลของการกระทำนั้น แต่ทุกที่รู้ว่าอุตสาหกรรมโรงฆ่าสัตว์เรามีส่วนร่วมคือขนาดกินโดยไม่รู้ยังทุกข์ ใครกูไม่ทุกข์นะใครจะทำอุตสาหกรรมอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกูเพราะกูไม่ได้คิดถึงเขาและกูก็ไม่ได้สั่งเขาทำเขาทำของเขาเองไม่เกี่ยวกับกู กูซื้อซากสัตว์ที่ตายแล้วมันตายของมันแล้วกูไม่ได้ไปสั่ง จึงไม่มีความบาปอะไร และกูก็ไม่ได้ลังเลสงสัยถ้ากูลังเลสงสัยกูไม่กิน มึงรู้ไหมเรื่องนี้กูซีเรียสมากกูบอกแอดมินที่คอยทำคอมพิวเตอร์ให้กูว่ากูไม่อนุญาต จะทำคอมกูจะอะไรกูก็แล้วแต่กูยินดีเสียตังค์เพราะมันจำเป็นต้องใช้กูไม่อนุญาตให้โหลดของปลอมมาเด็ดขาด มึงรู้ไหมกูซื้อคอมทุกเครื่องของกูต้องซื้อ Windows แท้ 5,000 กูยอมจ่ายแล้วกูต้องซื้อคอม3เครื่อง4เครื่องต้อง Windows แท้ทั้งหมด กูไม่ลักทรัพย์ใคร ยอมเสียตังค์กูไม่ยอมใช้ของปลอมเด็ดขาด เพราะอะไรมันลักทรัพย์เขา มันขโมยของเขามันเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาของเขาไม่ควรเอามาใช้ แม้แต่ AI เนี่ย Adobe เนี่ยกูก็ต้องซื้อของจริงมาใส่ใช้ของปลอมไม่ได้ยอมจ่ายเนี่ยอย่าง MacBook กูยอมจ่ายเลยจ่ายเป็นรายปีอะมึงปีละ10,000 กว่าบาทกูก็ต้องจ่าย เพื่อเอามาใช้กูซื้อของแท้มาใช้หมดนะไม่มีอะไรเป็นของปลอมเลย ใช้ไม่ได้ของในบริษัทกูคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องต้องลงของจริงทั้งหมด กูยังมีกล่อง Windows จริงมี serial ทุกอย่าง serial number ทุกอย่างพร้อมเลย แต่ใครจะใช้ปลอมไปกูก็ไม่ได้ว่าอะไรนะจะว่ากูดัดจริตก็ได้แต่กูไม่ยอมผิดศีลเด็ดขาดกูยอมเสียตังค์แต่กูไม่ยอมผิดศีล กูไม่ยอม กูสอนคนอื่นไม่ผิดศีลตัวกูเองก็ต้องไม่ผิดศีล กูไม่ยอมผิดเด็ดขาด จะเสียอะไรก็เสียไปแต่กูจะไม่ยอมเสียศีลตัวเองเด็ดขาด กูไม่ยอมเสียพฤติกรรมการกระทำของกูที่อยู่ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมสุจริตไม่ยอม ใครถามข้าอาจารย์มึงก็โง่เนาะตาบอดตาบอดเหรอไม่แหกตาดูเหรอเนี่ยคนคำถามเต็มฟีดไปหมดเนี่ย นี่จะเข้ามาก็โง่ให้มันน้อยๆหน่อยนะมึงก็แก่ป่านนี้แล้ว ไม่คิดจะมีสติสตังค์ไม่คิดจะมีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตกับเขาบ้างหรือไง ไม่มีอะไรจะพูดก็เงียบปาก แก่จนป่านนี้แล้วเก็บไว้คนอื่นเขานับถือเถอะ เก็บความแก่มึงให้ลูกให้หลานเขาไว้นับถือบ้าง ไม่ใช่มาสำลอกสันดานตัวเองให้คนอื่นเขาไม่นับถือ ไอ้สันดานไม่รู้จักปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองแก่กะโหลกกะลาแก่หนังเหนียว เหนียวยันสันดานไม่คิดจะสละออก เจตนาชั่วจริงๆคิดจะเข้ามาค่อนแขวะชาวบ้านเขาใครเขาถามเหรออย่างเงี้ย หน้าด้านจริงๆ ด่าทำไมเอาด่าสิกูจะเก็บไว้ทำแม่กูเหรอ ใครทำชั่วกูด่าหมดเลยอย่ามาทำชั่วให้กูเห็นต่อหน้ากันละกัน มึงจะไปชั่วที่ไหนก็ชั่วไปอย่ามาชั่วที่นี่ถ้าชั่วที่นี่มึงโดนกูแน่ สันดานสอนไม่จำ ไม่รู้จักเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้มันเป็นที่เคารพนับถือเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้เด็กมันถอนงอก ไม่รู้จักเจียมเนื้อเจียมตัว ไม่อยากเคารพเขาเป็นอาจารย์ไม่ต้องเข้ามาให้เขาสอน กูอยู่ในฐานะคนสอนในเวลานี้ ถ้าไม่อยากให้กูสอนไม่ต้องเข้ามา แค่นั้นเลยมึงจะแก่ขนาดไหนเมื่อมึงเข้าโรงเรียนมึงต้องเคารพครูมึงต้องเคารพอาจารย์ มึงไม่มีสิทธิ์มาเบ่งว่ามึงอายุเยอะกว่าชาวบ้านหัวจะงอกหัวจะดำกูมีสิทธิ์ด่ามึงหมด ถ้ากูกำลังสอนคุณธรรมจริยธรรมแม้มึงแก่กูก็ต้องด่า เพราะอะไรมึงชั่วกูกำลังอบรมมึงกูกำลังสอนมึง ถ้ามึงใช้ความแก่มาเป็นเหตุให้กูสอนมึงไม่ได้งั้นมึงไม่ควรอยู่ที่นี่ มึงควรไปอยู่ที่บ้านแล้วรักษาอีโก้อัตตาตัวตนความแก่ของมึงต่อไป ถ้ากู อยู่ข้างนอกเป็นลูกเป็นหลานมึงเป็นเด็กทั่วไปไม่ได้เป็นครูอาจารย์กันกูไม่ด่ามึง แล้วกูจะเคารพมึงด้วย แต่มึงเข้ามาที่นี่มาตั้งคำถามที่นี่มึงต้องพร้อมโดนตำหนิมึงต้องพร้อมโดนด่า ถ้าไม่พร้อมอย่าเข้ามาเดินออกไปเพราะกูกำลังสอน มึงไม่มีสิทธิ์กูเท่านั้นที่มีสิทธิ์ เพราะนี่คือไลฟ์สดของกู ใครจะเข้ามาต้องยอมรับ กฎกติกาที่กูทำ เพราะฉะนั้นกูกำลังสอนอยู่ คนอื่นไม่มีสิทธิ์ถ้าเข้ามาประเจิดประเจ้อเข้ามาตั้งคำถามเข้ามาชั่วมากูด่าหมด แต่การด่ากูไม่ได้ด่าให้มึงล่มจม แต่กูกำลังด่าเพื่อสอนมึง ให้มึงปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ให้ปรับเปลี่ยนความชั่วความเลว คนแก่อย่าคิดว่าตัวเองอายุมากผ่านอะไรมาเยอะแล้วเด็กจะสอนไม่ได้ ถ้ามึงชั่วแม้เป็นเด็กก็สอนมึงได้เพราะมึงชั่ว มึงไม่มีตำหนิติติงมึงได้มึงต้องยอมรับความชั่วความเลวของมึง เช่นบางคนไปทำชั่วแล้วสังคมตำหนิมึงก็ต้องยอมรับให้ได้ ในเมื่อสังคมเขาไม่ยอมรับพฤติกรรมมึงเมื่อวันหนึ่งสังคมติมึงไม่ว่าจะแก่จะผู้ใหญ่เขาติมึงได้หมดมึงก็ต้องยอมรับถ้ามึงไม่ยอมรับมึงก็อยู่ในสังคมนี้ไม่ได้ เช่นเดียวกันถ้ามึงไม่ยอมรับมึงก็อยู่ในไลฟ์สดนี้ไม่ได้ กูถึงบอกไงยอมรับไม่ได้ ไม่ต้องเข้ามา ถ้าเอาตามสถานะจริง กูอยู่ในสถานะสูงกว่ามึงด้วยซ้ำ กูสูงด้วยศีล แม้กูจะไม่สูงด้วยอายุแต่ศีลกูสูงกว่า ให้เข้าใจตามนี้นะ กูจึงสามารถสอนคนอื่นได้ ถ้ากูศีลห้าเหมือนพวกมึงทุกคนกูไม่กล้าทำหรอก กูไม่กล้าตำหนิแรงหรอกแต่กูอยู่เหนือกว่าด้วยศีล แต่ถ้ามึงไม่เชื่อหรอกก็มึงศีลสูงกว่าก็ไม่ต้องเข้ามาฟัง แค่นั้นเลยไม่จำเป็นต้องเข้ามาให้กูด่าไม่จำเป็นต้องเข้ามาขอความรู้ไม่จำเป็นต้องเข้ามาถามและไม่จำเป็นต้องเข้ามาค่อนแขวะ แค่นั้นเลยง่ายๆ ศีลกินได้ไหม กินไม่ได้แล้วยังไงอะ โสโครกบ้วนปากแล้วกลืนเลย ของมันอยู่ในปากกู แล้วเวลามึงกลืนน้ำลายไม่โสโครกเหรอจ๊ะอีสันดาน ของที่อยู่ในปากมึงไม่กลืนลงคอเหรออย่ามาดัดจริตตอแหลแหมจะไปเป็นบ้วนปากแล้วกลืนและของที่อยู่ในปากมันไม่โสโครกหรือไง ฮะ ถ้ามันโสโครกก็โสโครกแต่ปากมึงจะเอาอะไรเข้าปากก็ต้องโสโครกหมดทุกอย่างมึงแดกข้าวเข้าไปก็ต้องเรียกว่าโสโครกจ้า แหม บ้วนปากแล้วกลืนโสโครก อีผู้ดีอังกฤษ มีรสจืด 25% ไหม original จ้ะ ความอินดีช่วยล้างสวยได้จริงไหมคะล้างไม่ได้ใครก็ล้างกรรมคือการกระทำของมึงในชีวิตไม่ได้ ถ้าเราใส่บาตรแล้วเพิ่งมารู้ว่าพระที่เราใส่บาตรเป็นพระปลอมเราจะได้บุญไหมครับได้ แม่อาจารย์บอกว่าไม่ขายกาแฟแล้วเหรอครับใช่ ร้านเจ๊งไปแล้วจ้ะ ดีได้ชั่ว คือ คนที่รับกรรมจากบรรพบุรุษไหมไม่ใช่ทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว แต่มึงไปคิดเองมันไม่เกี่ยวหาอะไรกับการใส่บาตรทุกวันทำไมเรายังโดนด่าคนละเรื่องเลย มึงทำดีเรื่องไหนมึงก็ไปรับดีเรื่องนั้นดิ ไม่ใช่มึงทำดีเรื่องใส่บาตรแต่มึงจะเอาได้รวยอย่างเงี้ย ทำไมใส่บาตรมันทั้งชีวิตไม่เห็นรวยสักทีมันเกี่ยวหาอะไรกันมันคนละเรื่อง มึงไปจับแพะมาชนแกะอ่ะตลก มึงไปจับไปโยงมึงทำดีเรื่องนึงแต่มึงจะเอาดีเรื่องนู้นอย่างเงี้ย ทำตัวเหมือนเด็กแบบ เด็กกระโปโลอ่ะเหมือนไม่มีความรู้เหมือนไม่มีสติอ่ะ อยากจะได้ตามความพอใจของตัวเอง อย่างเงี้ยมันตลกกับมึง มึงไปทำไมฉันให้อาหารหมาตลอดเวลาทำไมหมายังกัดฉันอีกมันคนละเรื่องมึงเกี่ยวหาอะไรกัน ตลก มึงให้ข้าวให้น้ำให้เขาอิ่มท้องมึงก็ไปรับบุญเรื่องนั้นสิ ไม่ใช่ไปรับบุญเรื่องอื่นไม่ใช่อยากจะไปได้ดีเรื่องตามความพอใจมึงไปทำบุญมึงเจาะจงบุญไม่ได้นะว่ามึงทำเรื่องนี้มึงอยากจะได้ผลดีเรื่องนี้มึงไปหวังผลแบบนั้นไม่ได้ มันคนละเรื่องการเพ้อเจ้อเลยใครคิดแบบนั้นน่ะ อันนี้เรียกทำบุญแบบขาดปัญญามีความโง่เขลา มานั่งถามหาว่ากูทำบุญมาตลอดชีวิตทำไมไม่ได้ดี ทำดีมาตลอดชีวิตทำไมได้ชั่วมึงทำชั่วมึงถึงได้ชั่ว มึงทำดีมึงต้องได้ดี เวลามึงทำดีอ่ะมึงได้ผลของความสุขอ่ะมึงมีโอกาสไปเที่ยวเล่นไปเที่ยวน้ำตกไปเที่ยวทะเลมีความสุขยิ้มร่าเริง ทำไมมึงไม่คิดแล้ววันเนี่ยมึงทำดีอันนี้มามึงจะได้ผลดีอันนี้ทำไมมึงมานึกถึงเฉพาะตอนมึงทำชั่ว ว่าทำดีแทบตายตอนนั้นทำไมแล้วตอนที่มึงไปทะเลอ่ะตอนมึงมีความสุขกับผัวกับเมียมึงอ่ะตอนมึงมีความสุขกับเงินกับทองที่มึงหามาได้ทำไมมึงไม่คิดว่าความดีมึงได้ใช้ไปแล้วตอนนั้นน่ะ มาถามหาอะไรก่อน บางทีผลของการทำดีมึงเสวยผลไปตั้งแต่ไหนแต่ไรแต่มึงไม่เคยจดจำกับมันเลยแต่เวลาความทุกข์มาเนี่ยโอ้โหจดจำจะเป็นจะตาย ทำไมไม่ได้แบบนั้นทำไมไม่ได้แบบนี้ทำไมไม่มีแบบนั้นทำไมไม่เป็นแบบนี้โอ้โหมึงแสวงหามากเลยแต่มึงลืมไปหรือเปล่าว่ามึงใช้ความสุขของมึงไปทั้งไหนไหนต่อไหนแล้วความสุขของมึงเนี่ยปู้ยี่ปู้ยำมันไปไม่เคยกลับมาแยแสไม่เคยกลับมาดูด้วยซ้ำ แล้วไม่เคยคิดจะทำดีเพิ่มไม่เคยคิดจะเติมเชื้อความดีเข้าไปเสวยจนหมดใช้จนหมด สุดท้ายวันหนึ่งความทุกข์มันเข้าจู่โจมมึงมึงก็มานั่งถามอ่ะแล้วความดีที่กูทำไว้ไปไหนหมดมึงใช้ไปหมดแล้วจ้า มานั่งถามหาส้นตีนส้นมืออะไรจ้ามันไปไหนต่อไหนหมดแล้วจ้า ใช้ไม่บรรยะบรรยังแล้วไม่เคยคิดจะสร้างเพิ่มสร้างแต่ชั่วไม่สร้างดีถึงเวลามานั่งถามหาความดีไม่เห็นส่งผลมันส่งผลไปแล้วแต่มึงจำไม่ได้ มึงส่งมันส่งผลไปแล้วแต่มึงไม่เคยจดจำมันมึงไม่เคยใส่ใจมันมึงไม่เคยให้ค่าความสำคัญมันมึงให้ค่าความสำคัญเฉพาะความชั่วความเลว ให้ค่าความสำคัญเฉพาะความทุกข์ ตะบี้ตะบันทำเข้าไปความชั่วนะ เติมเชื้อแต่ความชั่วไม่เติมเชื้อความดีสุดท้ายมานั่งถามหาทำดีแทบตายไม่ได้รับผลดี สมควร เป็นไงล่ะเป็นชุด มันติดนอนในบ้าน มันติดนอนโซฟาหลุยมันเป็นหมาผู้ดีอังกฤษ มันต้องนอนโซฟาหลุยทุกวัน เมื่อก่อนเขานอนโซฟาหนัง นอนทุกวันและตอนหลังอีโซฟาหลุยมามันเป็นผ้าไงมันนิ่ม เขาก็ไม่นอนแล้วอีโซฟาหนังเขาก็ทิ้งเลยจ้ะไม่แม้แต่จะเฉียดตัวไปนอนหรือจะเฉียดตัวไปโดนโซฟาก็ไม่ไปจ้ะ นอนโซฟาหลุย ตั้งแต่กลัวโซฟาหลุยเข้ามานะมันไม่ไปแตะอีกเลยมันไม่ไปเหยียบโซฟาหนังอีกเลย ไม่เคยไปอีกเลย อีนี่มันเลือก อีสันดาน สันดานหมานี่แหละ อาจารย์สอนธรรมะจนเหนื่อยถือว่าเบียดเบียนตัวเองไหมครับ ไม่เป็นการเบียดเบียนตนเอง อาจารย์จะเบียดเบียนตนเองอาจารย์จะรู้ตัวว่าอันนี้เรียกว่าเบียดเบียนอันนี้เรียกว่าพอประมาณยังทำได้อยู่ คนที่รู้คืออาจารย์ไม่ใช่คนอื่น คนอื่นไม่มีสิทธิ์รู้ว่าอาจารย์เบียดเบียนหรือไม่เบียดเบียน หลายคนเนี่ยตัดสินแทนกูนะว่ากูเบียดเบียนตนเองกูรู้ limit ตัวกูเองอย่างเมื่อวานกูก็หยุดเพราะกูรู้ว่ากูไม่ไหว ถ้ากูไม่ไหวแล้วกูยังทำจนกูหงายท้องอันเนี้ยเบียดเบียนละเพราะกูมีเจตนาในการเบียดเบียนตน นี่กูไม่ได้มีเจตนาในการเบียดเบียนตนเองจะเป็นการเบียดเบียนได้ยังไง เราจำไว้กรรมคือเจตนาเป็นตัวกรรม ต้องมีเจตนาประทุษร้ายตัวเองจึงเรียกว่าเบียดเบียน แต่ถ้าไม่มีเจตนาประทุษร้ายตัวเองไม่เป็นการเบียดเบียน เช่น อดข้าวอดน้ำ โดยมีเจตนาเพื่อที่จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีเจตนาเบียดเบียนตัวเองเพราะคิดว่าการเบียดเบียนจะได้การอดข้าวนะจะเป็นเหตุของกรรม บรรลุธรรมอะไรก็แล้วแต่ แต่อดจน ปางตายอย่างเงี้ยอันนี้เบียดเบียนแล้วมีเจตนาชัดเจนว่าพอเวลาจังหวะใกล้ตายปุ๊บก็หยุดกลับมาอันนี้เจตนาเบียดเบียน ถูกต้องเจตนากับความเพียรมันคนละอันกันนะ เบียดเบียนกับความเพียรมันคนละเรื่องเบียดเบียนก็อย่างหนึ่งความเพียรก็อย่างหนึ่ง มึงจำไว้นะ คนภาวนาจริงๆนะ ไม่มีใครอยากอยู่บ้านหรอก มันไม่สงบ คนภาวนาจริงๆอ่ะเขาเดินเข้าป่า เดินเข้าที่วิเวก ถ้าบ้านมันยังมีจำเป็นกิจการงานเขาก็จะทำบ้านให้เป็นที่ปฏิบัติ แต่กูจะบอกให้ มันไม่มีความสุขหรอกในการปฏิบัติ เพราะมันไม่สงบมันไม่วิเวก กูเป็นมาก่อน ที่ที่สงบที่สุดคือที่ที่มีต้นไม้มีความวิเวกมีความเงียบ มึงนั่ง ภาวนาที่บ้านเป็นบ้านจัดสรรข้างบ้านเปิดทีวีดังมึงก็ไม่สงบแล้ว ข้างบ้านเปิดเพลงดังมึงก็ไม่สงบแล้ว ข้างบ้านทะเลาะกันมึงก็ไม่สงบแล้ว ผัวมึงเรียกลูกมึงเรียกเมียมึงเรียกมึงก็ไม่สงบแล้ว มึงอยากนั่งภาวนาแต่อีตัวเมียนั่งเลื่อน TikTok เธอดูสิเธอดูสิอันนี้สนุกมากเลยมาดูก่อนมาดูก่อน อย่าเพิ่งนั่งมาก่อน มึงนั่งสมาธิที่บ้านถ้าผัวมึงไม่เห็นด้วยผมก็บอกว่าบ้ามึง ว่ามึงว่าบ้า นั่งทำไมอ่ะเกิดประโยชน์อะไรไปนั่งทำกับข้าวให้ลูกกินดีกว่า เอาเวลาไปนั่งทำงานดีกว่าเอาเวลาไปนั่งทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า มันก็ด่ามึงที่มึงไปนั่งสมาธิหาว่ามึงโง่เพราะมันไม่เข้าใจหาว่ามึงเพ้อเจ้อหาว่ามึงงมงายเคร่งครัดเกินไป มึงเดินจงกรมในหมู่บ้านมึงก็อาย มึงจะคิดว่าคนอื่นจะมองว่ามึงว่าบ้าหรือเปล่าไปค่อยๆเดิน ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอก็ไม่กล้าเดินอายอีก เพราะมึงอยู่กับกลุ่มคนที่เขาไม่เข้าใจในการปฏิบัติ แต่การทำสถานปฏิบัติ มึงจะเห็นบรรยากาศทุกคนเดินจงกรม ทุกคนนั่งสมาธิ ทุกคนนั่งฟังธรรม มึงจะเกิดกระแสธรรมที่อยากปฏิบัติแบบเขา มันเป็นคนกลุ่มเดียวกัน เป็นคนอินทรีย์เดียวกัน เป็นคนเหตุปัจจัยเดียวกันมันจะถึงแก่การทำความเพียร เพราะมันเห็นทุกคนทำหมดอ่ะมันก็จะอยากทำหมดอ่ะ ใช่ไหมล่ะ กูจะบอกให้เหมือนมึงดูโน้ตอุดมอ่ะ กูจะบอกให้นะถ้ามึงมีโอกาสได้ไปดูเดี่ยวอะ ซึ่งกูไม่เคยไปดูนะเขาเล่าให้กูฟัง บรรยากาศที่มึงดูซีดีที่บ้านกับดูหน้าเวทีไม่เหมือนกันนะมึง เสียงหัวเราะ มันจะทำให้มึงตลกมากเป็นสองเท่า มึงนั่งดูซีดีที่บ้านไม่เห็นตลกเลยแต่ถ้ามึงไปอยู่ในบรรยากาศที่เขาขำกันนะ มึงจะขำตาม ใครไม่เคยดูละครเวที แล้วถ้ามึงมีโอกาสไปดูละครเวทีสักครั้ง มึงจะรู้เลยว่าบรรยากาศมันโคตรดี กูเคยดูละครเวที และกูดูหลายเรื่องด้วย ทวิภพกูก็ไปดูละครเวที อะไรวะ สี่แผ่นดินกูก็ไปดูละครเวที movement ของการเลื่อนฉากเข้าเลื่อนฉากออก อะไรกันการเล่นใหญ่อะไรอะเพลงบรรยากาศเสียง sound มันดีกว่านั่งดูที่บ้านเยอะมึง อธิบายอจินไตยฟังหน่อยแบบละเอียดไม่มีละเอียดอะ อจินไตยก็คือสิ่งที่ไม่ควรศึกษามันจะละเอียดอะไรล่ะ มึงฟังพระเจ้าแค่นี้มึงต้องเข้าใจแล้ว ถ้ามึงเชื่อมั่นในหลักคำสอน มึงไม่ควร จะยึดมั่นถือมั่นในสิ่ง มึงไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเลย มึงควรจะปล่อยวางไม่ต้องไปรู้เลย ศึกษาเฉพาะอริยสัจอย่าไปรู้อย่างอื่นเสียเวลา ถมที่เมื่อไหร่นั่นสิถมเมื่อไหร่กูยังไม่รู้เลยเนี่ย ที่จะทำสถานปฏิบัติธรรมที่เล่าให้ฟังที่ลพบุรี เราต้องการซื้อที่ดิน เพื่อสร้างสถานปฏิบัติ และมีพวกตัวดีหลายคนนะมาพูดกับกูนะว่า จะสร้างสถานปฏิบัติทำไมเขาปฏิบัติกันที่บ้านได้ กูก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ เขาปฏิบัติได้จริง แต่เวลาที่มึงจะพักสงบวิเวกหรือและอยู่ตามป่าตามเขาอ่ะมึงคิดว่ามึงอยู่บ้านมึงปฏิบัติได้เหรอ เดี๋ยวผัวเรียกเดี๋ยวลูกเรียก เดี๋ยวการงานเดี๋ยว TikTok เดี๋ยวนู่นนี่นั่นเดี๋ยวทะเลาะกับชาวบ้าน มันมีแต่กามเต็มไปหมด มึงต้องมีสถานที่วิเวกหลีกเล้นพักสงบ แล้วกูจะสอนตรงนู้น มึงไม่ไปฟังกูตรงนู้นแล้วมึงจะปฏิบัติยังไงอ่ะ มันก็ต้องมีสถานที่ในการรวมคน โง่แต่อวดฉลาดจังเลย ถ้าสภาพอย่างมึงปฏิบัติที่บ้านได้ป่านนี้มึงบรรลุไปแล้ว ถ้ามึงปฏิบัติที่บ้านได้แล้วเก่งขนาดนี้มึงจะไม่มาปากเก่งกับกูหรอก เข้าใจหรือเปล่า เก่งมากนักมึงก็นั่งปฏิบัติไปเขาจะได้มึงก็มีสันดานแบบที่มึงเป็นนั่นแหละไม่สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คนที่เขาอยากไปปฏิบัติวิเวกหลีกเล้นตามป่าตามเขาก็ปล่อยให้เขาไปภาวนา ใครไม่อยากมีสันดานในคนประเภทพูดแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องไปฟังปากอย่างนั้น ปากไร้ประโยชน์ปากไม่เกิดประโยชน์ปากมีแต่โทษ ตัวเองยังปฏิบัติไม่ได้ก็นั่งปฏิบัติอยู่บ้านแบบมึงได้ไงมันถึงอีลุ่ยชุยแชร์แบบมึงปฏิบัติหาเหวอะไรไม่ได้เลย กูไม่เอาตัวอย่างอย่างมึงหรอกกูขอไปปฏิบัติภาวนาที่ป่าดีกว่า